เจาะกูดมอร์นิ่งเหล่าสวัสดิ์เอ้ย
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HOLLEEWORK ครับผมพบกับคุณหมอชัยเองนะฮะ และก็
เออไม่เป็นตับเลยช่างมันเถอะดึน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 เนี่ยพอหลังจากนั้นผมก็จะโผล่มาด้วยความสุดยอดอลังการ
<laughs> โอเคตอนนี้เราอยู่กับใครครับผม
ก็ขนมสลอยครับ
จากช่อง
องเลฟูสต็อปเจียว
โอเค โอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องเขาไว้ด้วยนะฮะวันนี้เขามาเขาเรียกว่าอะไรช่วยเนาะช่วยทำคลิปโอเคถือว่าเป็น
ใช่ เป็นพิธีกรสุดหล่อเท่
ถือว่าเป็นแขกผู้มีเกียรตินะฮะ โอเคมา
เกียรติผู้มีแก่
วันนี้เราไปทำคลิป อะไรนะ คิว แอนด์ เอ นะ
A and Q
R A and Q ก็คือ ตอบแล้ว ก็
Answer and Quit
ตอบแล้วก็ถามใช่ไหม
ใช่ตอบก่อนค่อยถาม
โอเค วันนี้นะสงสัยคุณทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมต้องเป็นตัวผู้หญิง เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเชงเพราะว่าเชงไม่มีบัตร reskin แล้ว
<laughs> โดนสาปมา โอเคก็ทั้งหมดมีกี่คำถามครับผม
มีทั้งหมดคำถามที่มีทั้งหมดมีสิบห้า
สิบห้าคำถามที่เราเลือกมานะฮะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้เยอะมากนะฮะจากคำถาม่
มีสิบ ใช่ครับ ใช
ทางไอจงไอจีก็มาแต่ว่าคำถามไอจีนี่คือเขาถามไม่ตรงประเด็นนะฮะเขาบอกว่ารีวิวฉันทั้งๆที่ฮะ มาคำถามแรกครับผม
ครับ ก็คำถามแรกนะครับเปิดประเดิมมาคำถามแรกก็สุดจะทนแล้วก็เป็นคำถามของ หนูเบิร์ดตัวป่วนโหลท่อมคลาสสิก
เออเย่
แค่ชื่อก็บอกแล้วว่า ปวดหัวแน่นอน
ชื่อโคตรเฟี้ยว
คำถามมีอยู่ว่า
<laughs> ว่า
คนเม้นหล่อไหมครับแล้วพี่คิดว่าจะทำ YouTube ไปเรื่อยๆไหมครับสู้ๆครับ
อืมถามแล้วก็บอกว่าสู้ๆครับก็คือสู้ๆไว้ก่อนใช่ไหมแล้วก็ก่อนได้ยินคำตอบ
ใช่ก็ เออเขาก็
อ่า จะบอกว่าพี่เบิร์ดแล้วพี่เบิร์ดก็หล่อนะอืม แล้วก็ถามว่าจะทำ YouTube ต่อไหมก็ ก็ทำไปเรื่อยๆอะฮะ ถึงท้อก็แต่ไม่ถอย
ใช่เพราะว่ามันคือสิ่งที่สนุกโจ๊ะโจ๊ะ
อืมมันมันมันคือสิ่งที่เราชอบอะฮะอืมก็ง่าย
มันมันคือความฝัน
ๆถึงถึงเราจะแบบว่าเหมือนเราถึงเราจะแบบหมดไฟกับหลายๆอย่างแต่ว่าเราก็พยายามจะฟื้นมันขึ้นมาฮะ เราจะไม่ทิ้งอันนี้ไป นะครับผม เราจะไม่ทิ้งทุกคนไปด้วย ถ้าเราทิ้งช่องนี้ไปแล้วเท่ากับว่าเราจะทิ้งทุกคนที่ติดตามเรานะฮะเราไม่อยากทิ้งนะครับผม ใช่ไหมคุณ ขนม
ใช่แล้วการที่เราทิ้งเราผู้ดูสุดน่ารักไปมันเป็นทำมัน มันเป็นการเสียมารยาทเพราะว่า เราผู้ดูเขารักเราเหมือนที่เรารักเขาเราก็เลยต้องมอบ กระปูหมาให้เขา เฮ้ย
นะฮะก็ก็จะทำต่อไปนะครับผมขอบคุณที่ให้กำลังใจเช่นกันนะฮะถึงแบบว่าถึงจุดเริ่มต้นที่เราจะโดนแบบไม่ว่าจะเป็นการบูลลี่ก็ตามนะฮะแต่ว่าเราก็อันนี้แค่จุดเริ่มต้นเนาะเราต้องเจออะไรอีกเยอะเลยนะฮะแต่ว่าเราก็สู้ๆครับผมขอบคุณมากฮะกับคุณเบิร์ดนะครับผมต่อไป
เอ่อก่อนต่อไปอะร้อนปะ
ต่อไปร้อนมากเลย
ไปในร่มกันก่อนไหม
ทำไมเอา
ร้อนอะ
โอเคโอเคบ้า
ไม่ไม่ไม่แขนแล้วไม่แขนแล้วไม่ใช่อะไรหรอกมาตรงนี้เลย
หน้าดำเลยว่ะไม่เอ้ย
โอ้ไปออกแสงเหอะทั้ง
ถ้าโดนรถชนนี่คือก็เป็นช็อต
ตรงนี้เลย ก็ชิบหายคู่นั่นแหละ
ช็อตช็อตหลุดไปเอ้าทำไมทำไมทำไมเอ่อคนกำลังทำคลิปฮะ
เอานะ
อ่ะครับมาต่อมาหลังจากที่เราโดนตำรวจไปนะครับ
อืม
คำถามที่สองครับผม
ติดตามเรื่องราวได้ที่ TikTok เลยไปคำถามที่สองมาเลยจากคุณ Älpha Mx นะครับคำถามที่สองบอกว่าอยากให้เขาเป็นแฟนต้องทำยังไง
ทำใจครับ
คำถามที่โอ้โหเจ็บจี๊ดอ่ะเอาคำตอบจากผมดีกว่าทำใจเหมือนกันครับ
ทำใจครับผม
อย่าอย่าไปหวังอะไรจากเราสองคนเลยฮะ
ใช่ครับคำถามที่สามนะครับผมเพื่อไม่เป็นการ
ต่อมาเป็นคำถามที่สามนะก็เป็นคำถามจากคุณอัลฟาเหมือนเดิมครับผม
ครับ ครับผม
คำถามนี้ถามว่าสรุปให้พายเรือไหนกันแน่
ว่า ตามน้ำฮะ
ใช่ครับพายเรือไหนกันแน่ก็ตามน้ำมาเลยฮะ
ใช่ครับแชงไปพายไปทางไหนก็ไปกับแชงนะฮะ
อยากสบาย ใช่ครับอยากสบายก็มอเตอร์ฮะมออยากอยากสบายกว่านั้นก็เรือยอชต์เลยครับผม
บานาน่าโบ๊ทปะคว่ำเลย
เออ
อ่ะคำถามต่อไปครับผมอ่ะ
คำถามต่อไปเป็นคำถามของคุณ Panpraporn ครับ
ครับผมเขาถาม
เขาถามว่าชอบร้องเพลงแนวไหนที่สุด
ว่า ชอบร้องเพลงแนวสตริงครับแต่เดี๋ยวนี้หันมาร้องเพลงลูกทุ่ง
ยกตัวอย่างขอสักเพลงที่ลูกทุ่งที่ชอบ
<laughs> ลูกทุ่งเหรอ
เออ
เพลงฝนตกฝนตกอีกแล้วอ่ะ
เนี่ย
อันนี้อันนี้
ไม่ไม่มันต้องยามเข้าเดือนหกคำถามต่อไปจากคุณ Pour Rin
ฟอริน
คิดยังไงกับเพื่อนในห้องครับผมคำถามนี้
อ๋อคำถามส่วนบุคคลเลยเหรอโหคำถามส่วนบุคคลเลยเหรอมันเป็นคำถามส่วนบุคคลน่ะ
คุณเชงตอบได้ไหม ใช่ใช่ใช่ เขาถามรวมด้วยนะคือถามคิดยังไงกับคนในห้องนะถามรวมเลยนะ
จริงๆเพื่อนในห้องแช่งอ่ะเป็นคนแบบ friendly นะแต่ละคนแบบว่าแบบไม่ได้เหยียดไม่มีคำว่าเหยียดอะไรกันเลยอ่ะอืมก็คือแบบโตกันแล้วอ่ะใช่
อ๋อ แล้วเพื่อนแล้วเพื่อนโสดปะ
อุ้ยเพื่อนเพื่อนรุมกระทืบกูแน่เปิดเทอมเนี่ย
ชีสอะ คำถามที่หกจากคำถามจากคุณสิริกัญญา
อ่า
เขาบอกว่ารีวิวฉันที
เขาถามไม่ต้องประเด็นนะถามไม่ต้องประเด็นนะถามไม่ต้องประเด็นนะเขาบอกว่ารีวิวฉันเขาเป็นคนน่ารักนะคนเนี้ย เขาเป็นคนแบบใส่แว่นปกติใส่แว่นแล้วก็เรียนเก่งด้วย
ใช่เพราะฉะนั้น คำถามต่อไปคำถามที่เจ็ดนะครับจากคุณพัชนีเขาถามมาว่าชอบอาหารเมนูไหนงับ
อ่า อ๋อส้มตำครับ
ร้อยนี่
กินได้กินได้ทุกวันอ่ะไม่ไม่ไม่มีคำว่าเบื่อเลยส้มตำอ่ะจริงๆ
ร้อยบ่ไอ้ จีบนะของโปรด
เอ้ยอันนี้อันเนี้ยมีส้มตำกับคะน้าหมูกรอบเราแบบถ้าไม่มีอะไรจะสั่งเราจะสั่งคะน้าหมูกรอบนะฮะ
คำถามต่อไปนะครับจากคุณนิกถามคุณนิกอีกที
น้องนิกเหรอใช่ป่ะ
เนาะใช่ไม่รู้ว่าไม่ได้รู้จักกับน้องเขาส่วนตัว
เขา อ๋ออ๋อเขาเป็นน้องใช่ใช่เขาเป็นน้อง
ก็ รูปหน้าโพสต์คืออะไร
มันก็คือคุณแชงใส่ชุดมัสคอตครับผม
ชุดปิกาจู
ใช่ใส่ชุดมัสคอตมันมันมันคือเห็ดนะฮะเห็ดแบบ เห็ด
จริงเหรอบ้านผมเรียกจูอ่ะ
โอเคเรียกเรียกแล้วก็เรียกไปเถอะ
คำถามที่เก้าครับของคุณ ซิลินทิพย์พี่มีไอดอลกี่คนคะ
อ่า นับก่อนปรางปรางทิพย์ นิกกี้ พิมรี่พายนี่ได้ปะ กูก็ไอดอลนางนะ
ได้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 
แล้วก็อีกคนนึงเอ้ยมีมิลีด้วยชอบมิลีอะมา
แบบ feel แบบใจสั่งมาอะไรเงี้ย
อ๋อพี่เสกเหรอ
<laughs>
ก็เลยมาร้อง
คำถามต่อไปคำถามที่สิบนะครับ
ครับผม
จากคุณวีรวุฒิ
วีรวุฒิ
ชอบอะไรมากที่สุด <laughs> ฮ่าฮ่าถามแล้วนะ
ห้าห้าทำไมต้องมีห้าห้าเนี่ยอ๋อ อ๋อโอเค ก็ถามว่าชอบอะไรมากที่สุดถามแล้วนะ
ใช่แล้ว
อืมเรา ไม่รู้ว่าเรื่องไหนเขาถามอะชอบอะไรมากที่สุดอะ น่าจะที่สุดในชีวิตมั้ง
ก็ตอบแบบ
ชอบแบบเอาจริงๆเราเป็นคนชอบร้องเพลงนะ
อืม
ไม่รู้เขาถามเราชอบเรื่องอะไรนะแต่ว่าเราเราเราชอบเรื่องแบบ ชอบเรื่องร้องเพลง ชีวิตนี้
ดนตรีอย่างนี้
ใช่เราเราเราร้องเพลงทุกวันเลย ใช่ นะครับ
โอเคโอเค อ่าก็รู้กันแล้วนะครับว่าคุณแชงชอบอะไรที่สุดอยากจีบก็ร้องเพลงมาจีบนะครับ
แต่แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ชอบเหมือนกันนะครับแต่ว่าพูดไม่ได้นะครับผมขึ้นต้นด้วย S
ต้อง ต้องเป็นเอสมาตาคีแน่ๆคำถามที่สิบเอ็ดครับจากคุณชุติกา
อ่า
รีวิวหนังที่ชอบหน่อยครับ
แฮร์รี่พอตเตอร์ครับ
น่ารัก ตอบได้เลยเหรอ
เก่าเก่า
ไม่คิดเลยเหรอ
เก่าก็จริงแต่เราชอบที่สุดแล้วอ่ะไม่ว่าจะเราดูหนังอะไรมาเรารู้สึกว่าเราชอบแฮร์รี่พอตเตอร์ที่สุดแล้วถึงแบบว่าหนึ่งปีสองปีผ่านไปยังไงกูก็กลับไปดูอีกครั้งหนึ่งอ่ะ <laughs> ชอบ
จริงเหรอ
ชอบใช่ชอบจริง
เฮ้ยดู ดูเป็นเด็กไปเลยอ่ะเพราะปกติก็กลับไปดูแต่เคโรโลกับโปเกมอนนะ
ๆเออ
คำถามต่อไป คำถามที่สิบสองจากคุณ ชื่อว่าอะไรวะคุณแชง คำถามที่สิบสองนะครับจากคุณเดีย มีมุมมองความรักยังไง
อืม ตอบยากเลยเว้ยคำถามเนี่ย เราไม่รู้ว่าจะมีมุมความรักยังไงบ้างแต่ว่ามุมความรักสำหรับเราก็คือการ ไม่ต้องการอะไรอะเข้าใจว่าแบบว่าไม่ต้องการเงินไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นอะ
อือฮึใช่ความรักเป็นสิ่งสวยงามไม่ไม่ไม่ต้องมีอะไรมาขัด
แต่แต่ว่า เราแบบเรา เราเป็นคนใจอ่อนนะกับความสุขอะกับคนคนหนึ่งอะ
อ๋อ อืมอืม
ใช่แบบว่าเราเราอยู่กับคนนี้ใช่ไหมเราแค่มีความสุขแล้วเว้ยแบบไม่จำเป็นต้องแบบว่าต้องทำอะไรมากกว่านี้เรามีความสุขเรารู้สึกอุ่นใจแค่เนี้ยแม่งโอเค กูกูรักเลยคนเนี้ยใช่
อืม โอ้โห
เราเป็นคนที่ต้องการความอบอุ่นมากแต่แบบว่าถามว่าเราดูแลคนได้ไหมได้นะแต่เป็นคนที่ดูแลตัวเองไม่ได้ งงปะ
เป็นคนที่ดูแลตัวคนอื่นได้แต่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้
ใช่เราเป็นคนดูแลตัวเองไม่ได้เลย
ซึ่ง เอาจริงปะมันย้อนแย้งตรรกะประเดี๋ยวดีมากเลยก็คือเอ้ยเขารู้หมดว่าเป็นคนที่ไหนอะประเดี๋ยวเนี้ย คือมันย้อนแย้งกับที่ว่าดูแลตัวเองก่อนดูแลคนอื่นมันย้อนแย้งมากนะแต่แต่ก็ดี่นะคือดูแลคนอื่นก่อนแล้วค่อยดูแลตัวเองดีดีมันเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับผมเลยนะแนวคิดส่วนตัวนะ
ใช เรารู้สึกเลยว่าอยากได้ความอบอุ่นมันมาเติมเต็มในชีวิตนะครับ เธอเป็นมากกว่ารัก
ทั้งชีวิตฉันพยายาม จะรักเธอ คำถามที่สิบสามครับจากผมเองขนมสุดหล่อ
สิบ สิบสามนี่คุณคุณเนาะ
เดี๋ยวคุณแชมป์ก็ต้องแบบ ขึ้นแปะหน้าเฟซผมใหญ่ๆไว้ตรงนี้เลยแล้วก็แบบ
ครับผมแปะแล้วครับแปะ
สดครับจีบได้อยากมีแฟนมากๆขอคนจริงใจพูดเล่นนะไม่ใช่เด็กแว้น คำถามที่สิบสามนะครับของผมเองถามว่าชอบซอยจุหรือลู่มากกว่ากันครับผม
โอ้ยไม่เคยกินเลยฮะทั้งสองอันนี้
จริงโห
ไม่เคยเลยครับผม แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดอยากให้เลือกกินก็น่าจะซอยจูครับ
เออ
รูปมันน่ากลัว
ลูกก็อร่อย ลูกก็อร่อยนะไม่ชิมเหรอ
มันน่ากลัวมันเหมือนแบบมันเหมือนแบบทะลวงไส้คนแล้วก็มากินอะ
โอ้ย เจ็บสีอ่ะ กับคำถามที่สิบสี่กันเลยนะครับจากคุณตะวันสารขาวครับอ่านทันไหมอ่านทันสารขาวอือสุดยอดเป็นไง
ตะวันอ๋อพี่ตะวันโอเคมา
มาคำถามถามว่ารู้สึกยังไงกับคนตอแหลครับขออนุญาตหยาบนิดหน่อยนะครับ
รู้สึกยังไงเหรอ คนตอแหลเหรอหน้าตบฮะ
เว้ย
ง่ายๆเถอะหน้าตบ
น่ารักอ่ะ คำถามต่อไปครับคำถามสุดท้ายคำถามที่สิบห้า
อืม
สองเดือนที่แล้วกินข้าวกับอะไรครับ
สองเดือน
มกรากุมภาใช่ช่วงนี้ช่วงนี้
กุมภามกรากุมภากินข้าวไข่เจียวครับผม แม่แม่ร้านประจำที่โรงเรียนนะฮะ กินข้าวไข่เจียวแม่ก็จะชวนเข้าร้านใช่ไหมแล้วแบบกินข้าวไข่เจียวใช่ป่ะว่าแข่งอะกินข้าวไข่เจียวพร้อมซอสมะเขือเทศอ่ะ ไม่รู้นะว่าใครแบบไม่กินบ้างแต่เรากินแล้วมันอร่อยเว้ยแบบว่าเราแบบสั่งไก่ทอด
ไข่ดาวไข่ดาวหรือไข่เจียว
ไข่ดาว
ไข่ดาวกับซอสมะเขือเทศ
ใช่เอ้ยมีไข่เจียวสิ แม่แกขายไข่เจียว อืม มีไข่เจียวใช่ไหมแกก็จะมาวางมาขายเอออันเนี้ยไข่เจียวส่วนอันเนี้ยไก่ทอดใช่ไหมเออมันมีบางวันอ่ะแชงเอาเอ่อทั้งไข่เจียวแล้วก็ไก่ทอดอืม จานละยี่สิบบาทอะไรก็จ่ายแกไปแล้วก็เอาซอสมะเขือเทศมาราดตลอดเลยไม่เคยเอาซอสอื่นเลยนะแบบน้ำจิ้มโกงน้ำจิ้มไก่อะไรเนี้ยไม่ใส่เลยแล้วก็น้ำจิ้มอะไรที่มันเป็นแบบ ที่เขาใส่ข้าวมันไก่อะเรา เฮ้อแชงไม่ได้ใส่
มึงฟังไว้นะไอ้เพื่อนทั้งหลาย กะเพราหมูกรอบร้านป้านายโคตรอร่อยวันหลังกูพาไปกิน
โอเคครับ
มาปิดปิดคลิปกันปิดคลิปกัน
ครับผมตอนนี้เราเล่น FiveM อยู่นะครับเราอยู่ในเมืองไหนเอ่ย
โพไซดังซิตี้
ติ้ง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 อุ้ย ประเด็นคือแชงเดินมาแล้วมันเห็นนะนะ ใส่ไม้ดิ ใส่ไม้อะ
ไม่เอาได้ไหมอ่ะ
เอ้าทำไม
ไม่นะคนดูผมทำเพื่อวิสิตทุกคนเลยเนี่ยไม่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  ไม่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 ยี่สิบยี่สิบยี่สิบไม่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 
ครับผมก็เรา stream อยู่ที่นี่นะครับผมตามมาเล่นกันได้นะที่โพไซดอนทาวหรือซิตี้ป่ะ แต่ผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ข้างล่างนะครับผมใต้ description
ใต้ description นะครับ
เออมาเดี๋ยวฝากช่อง เราเดี๋ยวเร็วขนม
อ่าก็ฝากผลงานหน่อยแล้วกันนะก็ผม stream อยู่ที่ช่อง YouTube onglee.g นะครับสามารถติดตามกันได้นะ
ครับผมผมก็ทำงานกับคุณขนมนี่แหละ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ใช่แล้วอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ท่าบ๊ายบายอยู่ไม่มีเหรอจำไม่ได้วะท่าบ๊ายบายคืออะไร บ๊ายบายครับบ๊ายบายนะ
สาวเต้างอยเหรอคอยอ้ายเต้างอยเหรอคอยอ้ายเต้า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 
ต่อยเงา
เต้าลอย เต้าลอย เต้าลอยเหม็นเต้าเหม็นเต้า
เป็นชายน้อยส่งของลับเลี้ยวความฝันพัดปลิวลอยเลี้ยวในกอง